สวัสดีครับ มื้อนี้ข้ามโซนมาเกี่ยวทางนาดอกไม้พี่น้อง รอๆ อำเภอพุ้นล่ะ ติดกับอำเภอ เดี๋ยวเพิ่นสิลงเกี่ยว หมอกก็บ่ทันได้สะเด็ดดอก หมอกก็หลายอยู่ ของนาเราไปทางไหนบุนี่ ไปตัดคันแท โอ้ ไปเกี่ยวหญ้า ไปเกี่ยวข้าวออกจากตัดคันแท นาก็ไฮ่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นาเป็นนาคล้ายนากับบันไดนะ เพราะว่ามันเป็นลาดเอียงนะ เฮ็ดไฮ่ใหญ่บ่ได้ กำลังเกี่ยวอยู่ ตอนนี้ผู้เฮ็ดให้กินก็กำลังเฮ็ดเนาะ นี่ล่ะมือกุ๊ก กุ๊กสั่งมาจากไกลอยู่ <laughs> เสียอย่างเดียว บ่มีแนวแก้คาว แต่ทีมงานนั่น รถเกี่ยวคันนี้บ่มีผู้ใดกินดอกวะ เอามาเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางหมดเนาะ แนวแก้คาวก็ได้ เพิ่นสิเฮ็ดซอย ก้อยซอยไปซั่นตั๊ว อาหารมื้อนี้อาหารย่านไฟดอกพี่น้อง <laughs> เพิ่งรู้เลย เออ เพียมันขอด มันขอดดีนะ เพีย เอ้ย ดีทั้งนั้น ดี ดีทั้งนั้น เครื่องปรุงทางหลัง ทางหลังพญากุ เฮ็ดเพื่อพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวท่งข้าวท่าคือเก่า หลายมื้อแล้ว ระยะนี้กินแบบนี้แทบทุกมื้อแล้วพี่น้อง คราวเดียวแล้ว เขาสั้นเกี่ยวคราวเดียวก็แล้ว ว่านี่มีเขาลมแก้มที่ โอ้ เฮ็ดแจ่วจ้ำได้ยังวะ แจ่วจ้ำที่แซ่บเลย ของหน้าเรา บ่เห็นเลย กินนำกันเด้อ แซ่บๆ ใส่ขมๆ อำลำ ก็ได้กินยามไฮ่ยามนาพี่น้อง <laughs> คิดว่าแนวอื่นบ่ออกดอกนอกจากซอย <laughs> อันนี้สไบนางหรือ 30 กีบเนี่ย อันนี้ก็ตับบ่มี ไข่หลัง โอ้ เนี่ยมันขายดี เมื่อวานนี้ว่าสิไปเอามาซอย ยังบ่เว้นก็บ่มี เบิดทุกเขียงสามเขียง ช่วงนี้ขายดีพี่น้อง เอ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ฝากแหน่ แล้วก็มากินนำกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ สวัสดีครับ